การลงนี่ต้องลดความเร็วให้
สวย
ตัดเลยครับ แล้วมันสามารถแก้ไขได้ถ้าจะลงพลาดก็
สวย ขอโชว์อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง step เดี๋ยวตัวนี้ อ่าเดี๋ยวตัวตัวนี้จะเป็นตัวที่เครื่องบินเขาเรียก สาม ดี ครับบินทั้ง hop ทั้งเล่นท่าซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ไม่เหมือนกับเพื่อนเขา ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ
กี่จังหวะ
ฮะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ที่เรามี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะที่จะให้กำลังบิดสูงมาก
อันนี้จะโชว์ท่าทางด้วยใช่ไหม
ครับผมขึ้น hop นิ่งๆ
อ๋อตีลังกาหงายท้องหงายไส้วน
torque rolling วนหมุนได้หมดเลย
ได้หมดเลย เพราะปีกแกใหญ่มาก
ครับผม เดี๋ยวเขาจะขึ้นจากมือได้เลย
เอาละครับเนี่ย
ขึ้นจากมือ
อันนี้สามารถคนเดียวได้เลย
ได้เลยครับ
จับเองโยนเองบังคับเองเลย
ยังไม่ได้เลยครับมันไม่ไว
ดูลมนะครับตอนนี้
ลงมาทางนี้
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายจากคุณพี่นี้นะครับในการบังคับ ลีลา เป็นไงครับการบังคับพื้นฐานลำนี้ อธิบายเลยครับพี่ พื้นฐานนี่ต้อง
เราก็ต้องเล่นหน่อย ศึกษาไปก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ขอเชิญคุยกับอาจารย์ดีกว่า
อาจารย์อะไรเนี่ยครับ
เอาเอาเอา
อ่ะ
ครับผมอันนี้เป็นเป็น
ไปไปไปนี่
เป็นการ เดินทางตอนนี้เรียกภาษาเรียกว่า hop ครับ hop
ฮอป
คือบินอยู่กับที่นิ่งๆครับ อันนี้ก็เป็นท่าท่าทางโชว์นี่เรียกใบไม้ร่วงมาตามภาษาบ้านๆนะครับ
แต่งนิดนึง
ครับ ตรงนี้จะเล่นได้ทั้งคว่ำทั้งหงายครับ
ตัวนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับลมพอสมควรเพราะว่าใบ
ตัวลำมัน
ค่อนข้างจะใหญ่
อ่าฮะตัวใหญ่
ปะทะลมเยอะ
ส่วนมากจะชอบลมนิ่งๆมากกว่าจะได้เล่นท่าได้สมบูรณ์แบบ นี่ก็เป็นการเดินทางโดย torque rolling ก็จะหมุนควงตัวเดินทางได้รอบนะ ซึ่งนักบินกฤษดานักบินกฤษดาเป็นสมาชิก
เป็นกฤษฎาแล้ว
ฮะเป็นสมาชิกไม่ขึ้นมา เนี่ยฮะ ลมมันแรงไปนิดนึงจะ control ลำบาก เป็นเครื่อง
นี่นี่ก็บรรจุอยู่ในการแข่งขันรุ่นหนึ่ง
ครับผม เสียงเครื่องยนต์จะแตกต่างไปไม่เหมือนที่แล้วแล้วมาเพราะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะจังหวะครับ จะใช้ในการเล่นท่าซะมากกว่าใช้ความเร็วครับ
คือท่าอะไรครับ
Rolling Circle ครับ
Rolling Circle
ครับ นะ
ก็จะเป็นการบินแบบไม่มีทิศไม่มีทาง
ครับไปมีทางป้าดูตาดูอาการให้ดี
ใช้ทักษะในการบังคับอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
นี่พลาดบ่อยไหมพี่
ก็ต้องต้องฝึกหัดจากลำเล็กๆก่อนนะครับลำ
เคย
พอสมควร
โต
ล่วงไหมหัดแรกๆนี่ล่วงบ่อยไหม
พอสมควร
ผมที่ประสบการณ์มาก็ยังไม่ร่วงฮะร่วงแต่โฟม
อ๋อแบบราคา
ฮะ
หักไฟฟ้า
ไม่สูงเท่าไหร่
นี่เรียก อะไรนะ snap
สนับเลยสนับหลายแบบนะฮะ
สแนป
มีหลายแบบมีหลายแบบ
ครับผมเล่นฟรีสไตล์นะฮะฟรีสไตล์
อ่าเยอะๆมีสไตล์
เล่น
มีไนเอ็ด ซ้ายไนเอ็ดขวาได้ครับ มาด้วย rolling loop ทักที นี่ hop ครับ ลมแรงไปนิดนึง
ครับ
hop ยากนิดนึงตัวมันสั้น
ครับเล่นเล่น fun fly สไตล์ fun fly มีสนุกนะ
ครับ
ครับอารมณ์ติด fun fly นะอาจารย์นะฮะ
ไฟคือว่าบินไปเรื่อยอยากบังคับท่าไหนเราก็ใส่ไปเลย
ครับ ครับอ่ะ ใช่ครับ
คือเพิ่มทักษะในการบังคับให้เยอะที่สุด
ความเร็วมาครับผม อย่างนั้นเอกนะ
ตะแคงหงายหลังนิดนึง
ครับผม อืม
แบบผาดโผนมากกว่านี้ไหมครับท่า
ก็อยู่อยู่ในวงนี้ครับอยู่ในในท่าที่บังคับอยู่อย่างนี้ฮะนี่รู
ครับ
นี่เบิดเข้าไปแล้วก็กลับมาที่เดิม
คือเครื่องจะมีปัญหาหน่อยครับ นี่จะใบไม้ร่วงแล้วต้องอ่า
ใบไม้ร่วงดูนะครับเดี๋ยวใบไม้ร่วงจริงๆ ครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับจดๆจ้องๆแล้วก็เอาให้แม่นครับถ้าไม่แม่นก็พล็อกอย่างเดียวครับ
ถึงจะเสียหายได้เลยฮะ
ได้ไหม นี่ invert ครับบินหงายท้องหงายไส้
อันนี้ก็จะกลับกลับด้านบังคับหน่อย
ครับผมจากจากจากขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นแล้วครับ
เราขอเด็ก
ครับ
เดี๋ยวให้เด็กโชว์
ครับโอเคครับผม
โอเคได้ได้ได้ เอ็ม
landing ครับ
แต่นี่ยัง
ขอเอ็ม มาขึ้นเลย
ลงแล้วนะครับตอนนี้ ก็ปกติโฉบนิดนึง
ครับ
โอเค
เกือบแย่เลยปาเมื่อกี้
เขาถามเราก็มีสมาธิเล่นอยู่